สวัสดีค่ะคุณป้าคุณกวางท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
เออตอนตอนนี้ต้องเรียกว่าท่านสวนันทนา
ครับ ท่านสวครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเรียกอาจารย์เหมือนเดิมค่ะ
ขออภัยค่ะ ค่ะอาจารย์คะอาจารย์คะที่ลงเสียงอะค่ะมีเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงอาจารย์ลงอยู่ในกลุ่มไหนคะงบปีหกแปด
อืม
อ่าเป็นกลุ่มที่เห็นชอบค่ะ
อ๋
ค่ะ
อืม
อ
ครับ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ตั้งข้อสังเกตเรื่องงบปีหกแปดเรื่องอะไรไว้บ้างไหมคะเห็นว่ามีประเด็นเยอะเหมือนกัน
หลายประเด็นเลย
ใช่ค่ะก็คือว่าการจัดทำงบประมาณตรงนี้เนี่ยนะคะเท่าที่ ได้ดูทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ได้อภิปรายไปในสภาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็จะท้วงติงว่าเป็นการจัดงบที่ไม่มียุทธศาสตร์เนื่องจากว่าเราดูจากการที่ การจัดทำงบประมาณเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นการเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนเหมือนทุกปีที่ผ่านมานั่นแปลว่าเราไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ ที่จะพัฒนาเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้พูดมาโดยตลอดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ในภาวะวิกฤตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยการจัดงบเนี่ยมันก็จะต้องให้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแรงซึ่งเราไม่ได้เห็นตรงนั้นเลยนะคะแต่เรากลับเห็นการกระจุกตัวของการที่จะต้องใช้งบก้อนใหญ่ ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะไป ดูแลในเรื่องบุคลากรซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ใช้งบประมาณมหาศาลในการที่จะทำให้ คน ดูแลคนจำนวนมากๆก็คือบรรดาข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องมีการพิจารณากันว่าถ้าเผื่อเราปล่อยให้มีการใช้งบด้านบุคลากรเนี่ยสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะเหลือเงินไปทำอย่างอื่นๆไปพัฒนาเศรษฐกิจ ได้แค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมาก แล้วเราก็ไม่ได้เห็นว่า ทางรัฐบาลเนี่ยจัดงบประมาณไปในทิศทางที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนนะแต่เป็นการเพิ่มขึ้น ตามธรรมดาตามปกติหมายถึงว่าแต่ละกระทรวงก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้มีลักษณะพิเศษยกเว้นกระทรวงที่พุ่งขึ้นมา อย่างเยอะเลยก็คือ กระทรวง วัฒนธรรมนะคะกระทรวงวัฒนธรรมที่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าใจว่าไปเน้นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ใช่ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ อืม
ซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเอ่อมันไม่เป็นรูปธรรมเท่าที่ควรที่เราจะเห็นได้ว่าการผลักดันแล้วก็ใช้งบประมาณลงไปมากมายตรงนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรที่ชัดเจนเป็นภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คนก็เลยมองว่าการจัดทำงบของรัฐบาลเนี่ยยังขาดยุทธศาสตร์ที่ที่จะไป
ครับ อืม
มุ่งเน้นในเรื่องของการกระตุ้นและก็พัฒนาเศรษฐกิจ นะคะอันอันนี้ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไปในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะมองว่าในปีหน้าเนี่ยการจัดทำงบประมาณเนี่ยมันควรจะเริ่มเร็วนะคะหมายความว่าหนึ่งตุลาคมเนี่ยใช้งบของปีหกแปด
ครับ
แล้วเราก็เริ่มจัดทำงบของปีหกเก้าเลย
อืม
แล้วก็เสนอให้มีการที่จะ
ค่ะ
จัดทำงบแบบที่มีการปรึกษาหารือแล้วก็ให้เป็นงบที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนนั่นก็คือไปตรวจสอบดูว่าการทำงานของหน่วยงาน กระทรวงต่างๆเนี่ยมีข้อบกพร่องผิดพลาดอย่างไรกระทรวงไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการทุจริตเราอาจจะต้องตัดงบนะแล้วก็ดูในเรื่อง เค พี ไอ ของแต่ละกระทรวงที่ทำมาถ้าเผื่อว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้นเนี่ยการเพิ่มงบจะไม่เกิดขึ้นแล้วประชาชนต้องการอะไรเนี่ยเราก็ มองไปที่เป้าหมายของประชาชนซึ่งดิฉันใช้คำว่าจัดงบประมาณแบบเห็นหัวประชาชนค่ะ
อืมครับแต่อาจารย์ครับก็ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะรัฐบาลไหนแทบทุกปีก็จะมีปัญหานี้คืองบประมาณที่ต้องแบกรับเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะไปเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคลากรข้าราชการเองก็ตามไม่ว่าจะมหาดไทยศึกษาธิการแทบจะทุกกระทรวงแบบนี้ทางด้านของสวเองมีคำแนะนำนะครับหรือว่ามีการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ไหมครับว่ามันจะสามารถปรับลดอะไรยังไงได้บ้างครับ
คือเราต้องกลับมามองในเรื่องของการปฏิรูป หรือระบบราชการกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือการปฏิรูประบบราชการเนี่ยได้ทำมาในปี
เรื่องใหญ่เลยครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะก็คือ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วสมัยคุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยนะคะเรามีการเพิ่มกระทรวงอะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น ความล้ำสมัยใน ยี่สิบสอง ปีที่แล้วแต่หลังจากที่เราเพิ่มกระทรวงต่างๆเนี่ยมันก็มีการงอกเงยของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีบุคลากรที่เข้าไปมีหน่วยงานที่ ซ้ำซ้อนกันอยู่ในหลายๆเรื่อง
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เรามีสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ซึ่งอยู่กับสำนักนายกทั้งๆที่เรามีกระทรวง
อืม
ดี อี แล้วนะ
อืม
แล้วก็ ยังมีหน่วยงานที่ ชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ก็อยู่ภายใต้สำนักนายก
อืม
แต่ก็มีกระทรวงดี อี มันก็ซ้อนทับกันไปซ้อนทับกันมาแล้วเลยมีอปท.อีกมหาศาลนะคะ
อืม
จำนวนถึง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งซึ่งอันนี้เยอะมากบุคลากรก็มหาศาลถ้าเราไม่ปฏิรูปในเรื่องของโครงสร้างของระบบราชการ
อืม
เราจะไม่มีวันสามารถที่จะลด เม็ดเงินที่จะใช้กับการดูแลบุคลากรเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ได้เลยเดียนก็เสนอไปนะคะแล้วก็คุณจุลพันธ์เนี่ยก็ได้มาตอบว่าทางรัฐบาลนี้หมายถึงรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยก็
อืม
ค่ะ
มีความตั้งใจที่จะมา ปรับรื้อระบบแล้วก็ปฏิรูประบบ
อ๋อ
อืม
ราชการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมียุบบ้างเออครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็แนวโน้มดีว่าอาจจะมีการปฏิรูปหรือปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ครับ
ให้ตัวเปอร์เซ็นต์มันลดลงมาได้
อืม เพราะว่าเยอะมากมันเกือบ
คือให้มันให้มันเอ่อ
เจ็ดสิบ สมเหตุสมผล
เล็กลงแล้วก็คือเหมาะสม
ครับ
จำนวนบุคลากรหน่วยงานเราต้องกลับมารื้อดูกันใหม่ว่าหน่วยงานที่มันซ้ำไปซ้ำมาแล้วมันก็ไปซุกอยู่ในกระทรวงนี้กระทรวงนั้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานซ้ำๆกันไม่มีผลผลิตที่ดีแล้วก็ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของประชาชนอันนี้ต้องกลับมามองแล้วก็ลดขนาดลงให้เป็นรัฐบาลที่มีความคล่องตัวแล้วก็มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานแล้วสอดคล้องกับหน่วยงานของนั้นแล้วก็ผลิตผลผลิตออกมา
ครับ อืม
ให้เป็นไปตามที่ต้องการตามเป้าหมายไม่ใหญ่โตเทอะทะ
ต้องเป็น Lean and Smart
แล้วในที่สุดก็ใหญ่จนกระทั่งเราก็ต้องจ่ายเงินไปก็จะเป็นเหมือนกับอะไรที่อ้วนๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่สามารถที่จะมีผลงานที่ดีได้อะค่ะ
ครับ
น่าสนใจมากเลยเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากรนะคะ
อืม
เพราะว่าเราจะได้ยินเรื่องนี้มาตลอดว่าเหมือนมันถูก fix เป็นค่าใช้จ่ายประจำ
อืม ครับ
ตัวเลขก็คือที่อาจารย์บอกคือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจารย์พอจะ มีข้อมูลไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหรืออย่างในต่างประเทศก็ได้ว่าจริงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะเท่าไหร่ที่เป็นงบแบบ
ควรอยู่เท่าไรอืม
fix ไว้แล้วที่เหลือเอาไปพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่เกินห้าสิบไหมยังไงครับ
พอจะมีไหมคะเออครึ่งๆไหมหรือยัง
โดยทั่วทั่วไปเนี่ยนะคะถ้าเกินห้าสิบเนี่ยถือว่ามันเป็นรัฐบาลที่อุ้ยอ้ายแล้วอะค่ะ
อืม
มันเป็นรัฐบาลที่เอ่อ
อ๋อ
ถือว่ามีส่วนเกินอยู่มากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณสักไม่
ครับ
กลมๆนี่ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ควรจะทำให้ รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลที่คล่องตัว
อืม
มีประสิทธิภาพนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็คงจะต้องลงไปดูในรายละเอียดเพราะว่าถ้าวันนี้มันถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไปตัดให้เหลือ ห้าสิบ เนี่ยมันก็จะต้อง
โอ้โฮ ตัดเยอะ
เอ่อ
เยอะ
เลย
ลำบากนิดนึงอ่ะแต่เราก็
เลยอ่ะ ค่ะ
ครับ
จะต้องมีกระบวนการในการที่จะปฏิรูปแล้วเราก็จะต้องมีเป้าหมายที่เราจะไปถึงตรงนั้นให้ได้
อาจ
ถ้าไม่อย่าง
คือ
จะต้องค่อย ๆปรับ
นั้นเนี่ย มันจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วปีหน้ามันจะกลายเป็น
ครับ
เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วปีต่อไปมันจะไปถึง
อืม
แปดสิบ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเอาเม็ดเงินไปทำอย่างอื่นได้เลยนอกจากเลี้ยงบุคลากรซึ่งอันนี้อันตรายมากๆแล้วน่ากลัวมากๆค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าถ้าลดลงมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับว่าต้องลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์คูณสามจุดเจ็ดห้า
ครับ
ล้านล้านบาทนะคะอ่ะประมาณนี้เอาเป็นว่าเริ่มมีแนวโน้มจากคุณจุลพันธ์ที่บอกว่ารัฐบาลก็จะรื้อระบบเหมือนกันทีนี้อาจารย์ขาจากเรื่องของงบประมาณขอไปถามในส่วนของกรรมาธิการนะคะ
<chuckles> ลดเยอะมาก ครับ
ยี่สิบเอ็ด คณะตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะมีโอกาสไหมที่ทางฝั่งของประธานจะเป็นสวเสียงข้างน้อยเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนต่างๆ
วันนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะมีการตั้ง เป็นกรรมาธิการเป็นคณะกรรมการในการที่จะเกลี่ย บรรดาสมาชิก สมาชิกวุฒิสภาเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการ ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้นะคะวันนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการที่จะ เราเรียกว่าคณะกรรมการไกล่เกลี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีประมาณสามสิบท่านที่จะเข้าไป
ครับ
ดูแลในเรื่องของการจัดสรร บรรดาสมาชิกวุฒิสภาให้เข้าไปอยู่ในกรรมาธิการ ยี่สิบเอ็ด ชุดนะคะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
หลังจากนี้ก็จะมีการที่จะ ให้บรรดาสวทั้งหลายเนี่ยแสดงความประสงค์ในการที่จะเข้าอยู่ในกรรมาธิการต่างๆซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะได้
ครับ
หนึ่งสวเนี่ยก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ประมาณสองกรรมาธิการ
ครับอย่างอาจารย์เองอยู่คณะไหนครับ
นะคะ หลังจากที่เข้าไปแล้วค่ะตอนนี้มันก็จะเป็นกระบวนการในการที่จะ เลือก
อืม
ประธานกรรมาธิการรองประธานกรรมาธิการโฆษก
อืม
ค่ะ
กรรมาธิการที่ปรึกษาอะไรต่ออะไรนะคะ
อืม อืม
ครับ
อืม
แล้วก็มีการตั้งอนุกรรมกรรมาธิการของแต่ละชุด
อืม ค่ะ
ที่ บรรดา ยี่สิบเอ็ด คณะนี้ค่ะ
ครับอาจารย์นันทนาเองอยู่คณะไหนบ้างครับสองคณะ
ก็ แจ้งความประสงค์ไปที่
ครับ
จะเข้าไป ทำงานในเรื่องของ การพัฒนาทางการเมืองนะคะซึ่งตรงนี้
ครับ
อืมกรรมาธิการอะไร
เนี่ยมีความสำคัญมากๆแล้ว
อา
ตัวเดนเองเนี่ย ก็มีความกังวลอยู่กับเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน อย่างเสมอภาคนะคะแล้วก็ในเรื่องของกระบวนการในการที่จะทำให้กฎหมายหรือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยแล้วมันก็ตอบโจทย์ประชาชนเพราะฉะนั้นดิฉันก็
ครับ
สนใจใน
พัฒนาการเมือง
กรรมาธิการพัฒนาการทางการเมืองซึ่งตอนนี้มันก็พ่วงคำว่าสิทธิมนุษยชนเข้าไปด้วยนะคะ
ครับ อืม
อ๋อ
ถ้าเป็นของ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาจะแยกกันแล้วก็เป็นของ
ครับ
วุฒิสมาชิกของชุดเดิมเนี่ยเขาก็แยกกัน
อืม
ครับ
แต่ในกรรมาธิการชุดใหม่เนี่ยมันกลายเป็นว่า คณะกรรมการ
รวมกัน
เพราะเขาลดลงใช่ไหมคะ?
พัฒนาทางการเมืองมาบวกกับคณะ
อืม
อืม
กรรมการสิทธิ
สิทธิ
สิทธิ
มนุษยชน
มนุษยชน
อา
<laughs> กลายเป็น
ค่ะ
ฮะ
คณะเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้กรรมาธิการหนึ่ง
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งล่ะคะ อาจารย์อยู่อันไหนคะ?
อันชุดเดียวกันไงฮะ
อ๋อ หมาย
เพราะ
คือ
ถึงว่าหนึ่งหนึ่งส
ฉะนั้นอาจารย์อาจารย์
พัฒนาการทาง
ว
แจ้งแจ้งความประสงค์ไปแค่คณะกรรมการเดียวใช่ไหมครับ
การเมืองกับสิทธิมนุษยชนมารวมกันแล้วค่ะ
หมายถึงว่า หนึ่ง ท่านน่ะอยู่ได้ สอง
ค่ะ
กรรมาธิการ อาจารย์เอ่อ
ค่ะ
แจ้งความประสงค์ไปแค่ชุดเดียวเหรอคะ?
อ๋ออีกชุดหนึ่งก็จริงๆแล้วมีความสนใจมากกว่านั้นนะคะ ในเรื่องของการศึกษาซึ่ง
อืม
เดนเองมีความสนใจในเรื่องของระบบการศึกษาแล้วก็มีความมุ่งมั่นว่าจะต้องปฏิรูประบบการศึกษาไทยให้ได้เพราะว่าการศึกษาไทยเราเนี่ยล้าหลังแล้วก็ ไม่สามารถที่จะผลิตบุคลากรในเชิงของการแข่งขันกับประชาคมโลกได้เลย แล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องคุณภาพของประชาชนซึ่งเมื่อวานนี้ดิฉันเองก็ได้อภิปรายไปว่ามันเป็นความด้อยของประเทศเรา ถ้าเผื่อว่าเรามีบุคลากรที่คุณภาพเนี่ย ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะแข่งขันกับประชาคมโลกได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยไม่ว่าเราจะพัฒนายังไงเนี่ยมันจะไปสู้กับประเทศอื่นเขาไม่ได้เลยแล้วต้องบอกว่าของประเทศไทยเราตอนนี้
ครับ
เราอยู่ในอาเซียนสิบประเทศนะคะแต่เราเนี่ยสามารถพัฒนา เอ่อ จี ดี พี ของเราเนี่ยนะคะเติบโตเนี่ยเป็นอันดับเก้านะคะ เรานำพม่าประเทศเดียวนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอันตรายมากมันมีผลมาจากเรื่องของคุณภาพของบุคลากรของเราเพราะฉะนั้นดิฉันจึงสนใจในเรื่องของระบบการศึกษากรรมาธิการการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นอีกกรรมาธิการหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าถ้าได้มีโอกาสเข้าไป ผลักดันเนี่ยก็จะไปทำเรื่องปฏิรูปการศึกษาแล้วก็ตั้งใจเอาไว้เลยว่า ในระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งห้าปี
ค่ะ
ของการเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ยก็จะผลักดันเรื่องการปฏิรูปการศึกษาให้เป็นรูปธรรมให้ได้ค่ะ
ครับดีครับแต่เห็นว่าอาจารย์เองจะเสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วม
ค่ะ น้ำท่วม
อันนี้อันนี้สุดท้ายจะตั้งไหมครับ
อยู่ใน ยี่สิบเอ็ด คณะหรือเปล่าคะหรือแยกออกมา
กรรมาธิการน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นข้อเสนอของคุณหมอเปรมศักดิ์นะคะกับคุณกับสวเสรณีซึ่ง
ครับ อืม
ได้ร่วมกันตั้งญัตติขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเสนอต่อสภาให้ มีการตั้ง กรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะมาระดมความคิดเห็นในส่วนภาครัฐภาคเอกชนและสวให้มาศึกษาปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะซึ่งเรากำลังเผชิญอยู่เฉพาะหน้าตรงนี้แล้วน้ำกำลังจะมาถึงเนี่ยเราอยากจะมีกรรมาธิการวิสามัญสักชุดหนึ่งในการที่จะมาแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนก็
อืม อืม
ค่ะ
เสนอเป็นญัตตินะคะแล้วก็ เข้าสู่ สภาซึ่งเข้าใจว่าวันนี้นะคะจะมีการเข้าไป
ครับ
อภิปรายกันในสภาแต่ก็เราได้ยินข่าวมาว่าทางกลุ่ม
อืม
ว่า
ใหญ่เนี่ยเขาจะเท ญัตตินี้
อ
นะคะก็คือไม่ให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องน้ำท่วมขึ้นมาใช่ค่ะ
ืม เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเพิ่ม ครับก็อาจจะไม่สำเร็จ
ซึ่งอันนี้ดิฉันก็แปลกใจว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็เป็นปัญหาที่ประชาชนทั่วหน้าเผชิญมันเป็นทุกข์ของประชาชนแต่ทำไม เสียงส่วนใหญ่ถึงจะปัดตกไปเราก็เลยมีความกังวลเมื่อวานนี้ก็เลยมีการไปแถลงข่าวเพื่อที่จะ
ค่ะ
อืม
บอกว่า กรรมาธิการวิสามัญเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นปัญหาร่วมแล้วเราต้องการไปแก้ปัญหาของประชาชนไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ควรจะปัดตกอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังวันนี้อีกทีใช่ไหมคะว่าเหตุผล
อืม
ที่ถ้าจะมีการปัดตกเรื่องนี้เป็นเพราะว่าอะไรถูกไหมคะต้องรอฟังในที่ประชุมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเราเรากำลังเอ่อเอ่อจะรอดูเหมือนกันว่าเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้
อ๋อ
มีมติในการที่จะตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องนี้ทั้งๆที่มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเราก็อยากจะแก้ให้มันเป็นปัญหาที่ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนโดยการตั้งเป็นกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งสมมุติถ้ามีก็เท่ากับว่าจะมีกรรมาธิการทั้งหมดยี่สิบสองคณะถูกไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นวิสามัญ
คือพิเศษ
อ๋อเป็นวิสามัญ
กรรมาธิการยี่สิบ
ขึ้นมา
พิเศษ
เอ็ดคณะจะเป็นกรรมาธิการสามัญอันนี้วิสามัญ
ครับ
อ๋อวิสามัญหนึ่ง
จะมีช่วงเวลาอยู่ค่ะแล้วแต่ตกลงกันเช่น
อืม ครับ
สามเดือนหกเดือนถ้าเผื่อ
อืม
อ่า
แก้ปัญหาเสร็จสิ้นก็จบยุติบทบาทของกรรมาธิการวิสามัญ
อ๋อ อ๋อเป็นแบบเฉพาะกิจ
ใช่
อ่า
ชุดนี้ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะเฉพาะกิจค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่ใช่คณะกรรมาธิการหลักอันนั้นจะเป็นสามัญเฉยๆ
อืม ทีนี้กลับมาที่กรรมาธิการหลักบ้างดีกว่า ยี่สิบเอ็ด คณะค่ะ เรื่องของการที่จะเลือกประธานกรรมาธิการก็คือดูเหมือนจะมีประเด็นแล้วเห็นว่าอาจารย์บอกว่าก็หนักใจเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่ามีการกินรวบขึ้นมา มันจะเกิดความเสียหายยังไงเป็นผลดีผลบวกผลลบ
อืมหลายคนบอก
ภาพการทำงานจะเป็นยังไงคะ
เริ่มจะเป็นสภาอำนาจนิยมหรือเปล่าสภาสูง
อืม
อาจารย์เป็นห่วงเรื่องนี้ไหมครับ
เราไม่อยากจะ ก็เราก็ไม่อยากจะเห็นภาพอันนั้นน่ะนะคะที่ว่าเอ่อยี่สิบเอ็ดกรรมาธิการเนี่ยเอ่อบรรดาทั้งยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ประธานกรรมาธิการทั้งยี่สิบเอ็ดคณะเนี่ยมาจาก
เสียงข้างมาก
กลุ่ม ที่เป็นกลุ่มใหญ่ทั้งหมด
อืมครับ
มันไม่ได้สะท้อน กลุ่มอาชีพไม่ได้สะท้อนความหลากหลายที่เราเลือกสวกันมาตามกลุ่มอาชีพยี่สิบกลุ่มเราอยากจะให้สะท้อน ความหลากหลายซึ่งพวกเราเข้ามาในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย กรรมาธิการยี่สิบเอ็ดคณะเนี่ยควรจะมีคนที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานเนี่ยนะสะท้อนความหลากหลายของกลุ่มอาชีพแล้วก็สะท้อนของกลุ่มคนที่เข้ามานะคะ ถ้าเผื่อบอกว่ามีกลุ่มใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ กลุ่มอิสระประมาณห้าสิบโดยสัดส่วนแล้วเนี่ยกลุ่มอิสระก็มีประมาณหนึ่งในสี่ นะคะหนึ่งในสี่ถ้าเทียบเป็นชุดคณะของกรรมาธิการยี่สิบเอ็ดชุดเนี่ยก็ควรจะมี
ค่ะ
กรรมาธิการที่เป็นกลุ่มอิสระที่ได้เป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกคณะถูกไหมคะ
ห้าคณะอ๋อ
อืม
ค่ะ
ถ้าตามสัดส่วน
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอืมค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่านานาอารยประเทศเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้นะคะกรรมาธิการที่ทำงานอยู่ในทั้งสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าวุฒิสภาเนี่ยเขาก็จะมีการจัดสรร
อืม
ให้เป็น ตามสัดส่วนของสมาชิกที่เข้ามามีการสะท้อนความหลากหลายของกลุ่มที่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็อยากจะเห็น
ครับ อืม
ให้วุฒิสภาไทยเนี่ย มีการจัดสรร ให้กับ สัดส่วนของกลุ่มอิสระที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วก็ผลักดันงานทีนี้ปัญหาว่าถ้าเผื่อว่ามีลักษณะของการกินรวบแล้วก็ มีตัวแทนของกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่อย่างเดียวทั้ง ยี่สิบเอ็ด คณะมันก็จะไม่ได้สะท้อนกลุ่มก้อนไม่ได้สะท้อนภาพของความหลากหลายของกลุ่มคนที่เข้ามาตามกลุ่มอาชีพไม่ได้สะท้อนศักยภาพความรู้ความสามารถของคนที่เข้ามานะคะดังนั้นจึงอยากจะ ให้ทาง กลุ่มบ้านใหญ่เนี่ยนะคะมองดูว่าภาพลักษณ์ของวุฒิสภาจะเป็นอย่างไรถ้าเผื่อว่าเราปล่อยให้มีลักษณะของการกินรวบโดยที่ ยี่สิบเอ็ด กรรมาธิการเนี่ยประธานกรรมาธิการเป็นของกลุ่มเสียงข้างมากหมดเลย โดยที่ไม่มีกลุ่มอิสระเสียงข้างน้อยเข้าไป ทำหน้าที่ประธานในกรรมาธิการต่างๆเลยนะคะภาพลักษณ์มันก็จะกลายเป็น
ค่ะ
สภาแบบอำนาจนิยมใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้น่าจะทราบผลแล้วไหมคะ ทั้งยี่สิบเอ็ดคณะเนี่ยค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นการตั้งกรรมาธิการไกล่เกลี่ยอาจจะยังไม่เห็น
ยัง อืมอาจจะยังไกล่เกลี่ยกันอยู่
ยังจังไม่เห็น ว่าใครจะลงตำแหน่งอย่างไรนะคะอาจจะต้องใช้เวลาอีก
ครับ
สักพักหนึ่งในการที่จะจัดคนลงกรรมาธิการแล้วก็จากนั้นก็ไปเลือกประธานกรรมาธิการกันนะคะ
ครับ
ได้ค่ะแต่เห็นในมุมของอาจารย์ว่าอยากจะให้ทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่อยากให้มีการกินรวบ ทีนี้อาจารย์คะอีกประเด็นหนึ่งก็คือในสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลด้วยอะค่ะ ก็จะมีสัดส่วนที่ให้สวอภิปรายด้วย สี่ ชั่วโมงครึ่ง ในบรรดาสวเองเขามีการแบ่งเรื่องของการอภิปรายตรงนี้อะไรยังไงไว้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะสำนักเลขาสำนักเลขาธิการของวุฒิสภาเนี่ยก็เปิดให้บรรดาสวทั้งหลายเนี่ย แสดงความจำนงในการที่จะอภิปรายแล้วนะคะแล้วก็เห็นบอกว่า แสดงความจำนงไปแล้วก็ทางสำนักเลขาเนี่ยจะจัดสรรเวลาต่างๆให้ซึ่งก็ยังไม่ทราบเพราะว่าเขาเปิดให้ แสดงความจำนงได้ถึงวันนี้ตอนเที่ยงนะคะซึ่งก็เดี๋ยวก็คงจะทราบว่ามีสวจำนวนเท่าไหร่ที่จะขออภิปรายซึ่งตัวเดนเองก็ แสดงความจำนงขออภิปรายไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วจะได้จัดสรรเวลาสักเท่าไหร่ซึ่งอันนี้น่ากังวลมากเพราะว่า มีแค่สี่ชั่วโมงครึ่ง ดิฉันกลับไปดูตอนสมัยที่นายกเศรษฐามาแถลงนโยบายนะคะสวชุดเดิมได้ห้าชั่วโมงนะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ
ครับ
อันนี้ตัดเหลือสี่ชั่วโมงครึ่ง
มากกว่าครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงก็มีความหมาย
ก็ก็ต้องแต่ว่าจำนวนสวก็ลดน้อยลงไง ก็ต้องดูคนแจ้งความจำนงว่าสัดส่วนสุดท้ายแล้วได้คนละกี่นาที
เอ่อสัดส่วน เผลอๆต่อคนได้ไม่กี่นาที
คือเราต้อง เราต้องดูนะคะว่าสวชุดที่แล้วสองร้อยห้าสิบก็จริงนะคะแต่เราจะเห็นคนอภิปรายอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะคะแ
อืม หน้าเดิมๆ
อ๋ออยู่
ต่
ครับ
ที่จำนวนแจ้งความประสงค์เข้าไปอืม
ว่าครั้งนี้เนี่ย สวชุดใหม่นี่แอคทีฟนะคะแล้วก็มี
ครับ
อืม
ข้อมูลที่ อยากจะ มาอภิปรายเพื่อที่จะตั้งข้อสังเกตแล้วก็เสนอแนะต่อรัฐบาลมากอะค่ะ
อภิปราย ครับ ครับ
โอ้แสดงว่าคร่าวๆนี่แจ้งไปกี่คนแล้วคะ
สุด
ที่จะอภิปรายที่อยากอภิปราย
เยอะค่ะเพราะว่าเปิดให้เมื่อคืนนี้ เปิดให้เมื่อคืนนี้แสดง
อ่า
ความจำนงผ่าน
ค่ะ
Google Form แล้วก็วันนี้ก็สามารถมาแสดงความจำนงที่หน้าบัลลังก์ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คงจะมีเยอะอยู่อะค่ะ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้จัดสรรเวลาเท่า
ครับ
ค่ะ
ไหร่
ครับ
หวังว่าจะได้อภิปรายพอสมควรไม่โดนปิดไมค์อีกอะค่ะ
อาจารย์ครับสั้นๆ ส่วนใหญ่สวเห็นด้วยกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตไหมครับ สวชุดนี้ ที่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนไปเยอะ
คือตอนนี้เราต้องฟังรัฐบาลนะคะว่าจะปรับโฉม ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นอย่างไร ชื่อเป็นดิจิทัลวอลเล็ตแต่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นเอ่อเอ่อเป็น
อืม เงินสด
cash wallet ไปแล้วนะคะ
ครับ
มันมันไม่ใช่ดิจิทัลไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูรัฐบาลค่ะ ว่ารัฐบาลจะแปลงโฉมเป็นอย่างไรแล้ววิธีการในการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจจากเดิมที่ใช้เป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็มีบล็อกเชนในการที่จะจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่
อืม
ที่เป็นชนบทต่างๆ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นเงินสดมันก็หมายถึงการใช้แบบทั่วไป แล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไร
อืม
ซึ่งเนี้ยเองรอฟังอยู่นะคะว่า
ครับ
วิธีการในการที่รัฐบาลจะบริหารจัดการเรื่องนี้เป็นอย่างไร เพราะว่าที่ได้พูดคุยเอาไว้ก็คือจะเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ ถ้าปรับไปแล้วจะกลายเป็นแค่ลมพัดเนี่ยมันจะคุ้มกับเงินงบประมาณหรือเปล่า
อืม
รอฟัง
ครับ
ค่ะ
อยู่ค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายคำถามสำคัญเลยไหนๆก็พูดเรื่องลมพัดแอร์ใช้ได้แล้วใช่ไหมอาจารย์คะในห้อง
ได้ครับ
ใช้ได้แล้วค่ะเมื่อวานนี้แทบตายค่ะ
<laughs> เห็นเมื่อวานมีคนจะเป็นลม โอ
น่าจะซ่อมแล้วมั้ง
้
หายใจไม่ออกค่ะ
ใช้ได้แล้วโอ้เห็นดมยาดมกันใหญ่เลยถอดสูตรกันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราติดตามการประชุมของวุฒิสภาต่อนะคะขอบคุณอาจารย์ที่เข้าสายกับเราวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ